เมื่อสักครู่ผมถามหลายๆคนเลยครับทำงานนะครับเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งสิ่งที่เราอยากได้เลยนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีเลยนะครับถามแยกแยกฝั่งดีกว่านะครับรู้สึกจะมันดีเวลามีการแข่งขันนะฮะคุณสุภาพสตรีครับ ถ้าฝันว่าอย่างอย่างแรกเลยครับสินทรัพย์ที่เราอยากได้คืออะไรครับ บ้านนะครับแต่ผมเชื่อในในใจในใจหลายๆคนบอกว่าอยากได้สามี เป็นสินทรัพย์อันดับแรก ก็เดี๋ยวมันจะผ่อนให้ฉันเองถูกไหมฮะอ่านะครับบ้านครับสินทรัพย์อันดับแรกเลยที่เราอยากได้นะครับถ้าเป็นบ้านหน้าตาแบบนี้นะครับทันสมัยแบบนี้คิดว่าโอเคไหมครับ พอได้ไหมฮะ พอได้เนาะนะครับ รถสักคันหนึ่งนะครับผมเชื่อมั่นครับว่านี่เป็นรถในฝันหลายๆครั้งหลายๆคันเลยของสุภาพบุรุษ นะครับถ้าผู้ชายนะครับส่วนใหญ่เลยไม่เอาบ้านครับแต่อย่างแรกที่อยากได้ก็คือ รถนี่แหละครับถูกไหมฮะหน้าตาหล่อๆสวยๆนะครับอยากได้รถที่คู่ควรกับเรานะครับก็คือ เบนซ์นะครับ บี เอ็ม นะฮะ ซี โฟร์ ใช่ไหมครับ แซด สี่ นะฮะ Audi ครับหน้าห่วงหลังห่วงหรือไม่ก็ Ferrari อยากได้คันไหนดีครับ อือหืออยากได้ทุกคันเลยนะครับสุดยอดเลยนะฮะหรือบางคนครับ บอกว่าไม่เอาฉันมีครอบครัวแล้วฉันขอรถแบบไปไปเป็นครอบครัวดีกว่า นะครับเพราะว่ารถอย่างอื่นเนี่ยส่วนใหญ่สังเกตฮะมันนั่งแค่สองคนเองถูกไหมครับนะฮะพาพาลูกหลานไปไม่ได้แต่ถ้าเราเป็นครอบครัวเนี่ยครับไปกับ Fortuner ไม่เขาเรียกอะไรนะฮะ ไม่หรูแต่เท่ นะครับแล้ว น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยครับ Fortuner เนี่ยช่วยชีวิตไว้เยอะเลยนะฮะเพราะมันลุยได้ดีมากเลยนะครับ อ่ะ นอกจากในเรื่องของสินทรัพย์ที่เราอยากได้แล้วแหละครับก็มีในเรื่องของชีวิตที่เราอยาก อยากจะเจอนะครับไม่ว่าการท่องเที่ยวนะฮะน้ำตกภูเขานะครับกำแพงเมืองจีนหรือ นะครับสถาปัตยกรรมต่างๆในโลกใบนี้มันเป็นไปได้ถ้าอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งมีโอกาสไปเที่ยวไปเจอของจริงนะครับที่ต่างประเทศนะฮะไปพบเลยครับหอไอเฟลมันสวยอย่างนี้เองเวลาเปิดไฟกลางคืนแล้วมันระยิบระยับเหมือนเมืองในฝันจริงๆนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปดีไหมครับ ดีนะครับทำงานมาหลายปีนะครับสักครั้งหนึ่งครับขอให้ได้ไปเที่ยวนะครับ ไม่ทราบว่ามีใครได้ไปเที่ยวบ้างแล้วครับ ยังเลยเนาะนะฮะอ่ะมาดูกัน หรือว่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอฝันก่อนแล้วกันนะฮะได้นอนแบบนี้แล้วฝันถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆโอเคไหมครับ ถ้าได้ขนาดนี้นะฮะหลั่นล้าเลยนะครับตากลมสบายๆเลย หรือมีเวลาอยู่กับคนที่เรารักครับ เพราะนี่คือปัจจัยสำคัญเลยครับหลายๆครั้งหลายๆหนนะครับเราพบว่าเราทำงานหนักเราพบว่าเรามีรายได้ที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปก็คือการได้อยู่กับคนที่เรารักจริงไหมครับนะฮะเวลาที่อยู่คนที่เรารักนี่แหละครับถือว่าเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากกับชีวิตของเราเลยนะฮะเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้เราทำไงบ้างครับ ทำงานไง จริงไหมครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์เลยนะครับ บางวันบางคนวันศุกร์บางคนวันเสาร์นะครับ แล้วนี่ก็คือสภาพที่เราเห็นนะฮะ นะครับ ตื่นแต่เช้ามีคนคอยจับเวลานะครับทำงานทั้งวันเลยห้าโมงเย็นงานมันยังไม่ยังเขาเรียกยังไม่หมดเลยนะครับ คนทำงานเนี่ยครับ เคยเห็นวันไหนงานหมดบ้างไหมฮะ มีไหมครับ ไม่มีครับมันเพิ่มขึ้นทุกเรื่องเลยนะครับ ซุปอะไรฟุบอยู่กับโต๊ะทำงานก็ยังไม่หมดนะครับ แล้วเงินล่ะฮะ ได้อย่างที่ได้ไหมครับ อย่างที่ฝันไหมฮะ เขาบอกว่าเงินคือเงินเดือนคืออะไรครับ เงินที่พอใช้ในหนึ่งเดือนไง ไม่ได้บอกเงินปี ดังนั้นก็เลยให้ใช้แค่เดือน บางคนยังไม่ครบเดือนก็หมดแล้วเนาะนะฮะอ่าถ้าอย่างนั้นมาดูกันครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับวิถีชีวิตที่เราใช้อยู่โดยไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ลองดูนะครับ ถ้าเราเอาโจทย์ของชีวิต เอาสิ่งที่เราอยากได้มาเป็นตัวตั้งบ้างนะครับ บ้านสักหลังหนึ่ง รถสักคันหนึ่งนะครับ บ้านหลังหนึ่งโดยเฉลี่ยเดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็คือประมาณ ห้า ล้านบาท รถคันหนึ่งนะครับ เอาแบบไม่ต้องหรูไม่ต้องเท่มาก แต่ว่าพอใช้ได้ก็ประมาณสักล้านหนึ่งละกันนะครับ รวมไปเสร็จก็เท่าไหร่ครับเนี่ย หกล้านเนาะ ในที่นี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่ามีคนที่มีความมีความสามารถในการเก็บเงินสูงครับนะฮะ มีใครที่มีความสามารถในการเก็บเงินได้เกินเดือนละ ห้าพัน บ้างไหมครับ ขอมือนิดนึงฮะ ไม่กล้ายกเลยกลัวผมยืมเหรอ นะฮะ โอเค เอาเป็นเฉลี่ยแล้วกัน เพราะหลายๆคนผมเชื่อมั่นว่าสามารถเก็บได้เป็นหมื่นเลยก็มี แต่หลายๆคนทำงานมาแล้วเงินเก็บก็ยังไม่ค่อยมี จริงไหมครับ ถ้างั้นเอาเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ว่าคนหนึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยเก็บได้สัก ห้าพัน ถือว่าเก่งไหมฮะ เก่งเนาะนะครับ ถ้าเก็บเดือนละ ห้าพัน สิบสอง เดือนก็ หกหมื่น ครับ นั่นคือปีหนึ่งนะฮะ ดังนั้น สิบ ปีก็จะได้ หกแสน ครับ เป้าของเราเท่าไหร่ครับ หกล้านบาท แปลว่าต้องเก็บประมาณกี่ปีฮะ ร้อยปีเอง ยินดีด้วยครับ ตอนที่คุณมีบ้านและรถในฝันเป็นของคุณเอง คุณจะมีประมาณอย่างนี้แหละครับ นึกภาพเราออกไหมฮะ ตอนร้อยปีเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วมีบ้าน มี อ่า เขาเรียกมีรถขับไปเที่ยวชายทะเล อยากไปไหมฮะ ผมว่าจุดเดียวที่เราจะไปเลยครับ คือไปวัด ถูกไหมฮะ นะครับ ดังนั้น พอมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บ เราคงจะเริ่มตระหนักแล้วแหละครับว่า เอ๊ะ ตกลงใช้ทำงานและใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราฝันเลย เพราะว่าหลายๆครั้งหลายๆหนแล้วปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เป็นกันก็คืออะไรครับ บ้านน่ะมีครับ รถน่ะมี แต่ชื่อของใครครับ ชื่อของแบงก์กับ ไฟแนนซ์ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ชื่อของเราครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรไป ไม่สามารถส่งต่อได้ ตกลงบ้านยังจะเป็นของเราอยู่ไหมครับ รถยังเป็นของเราอยู่ไหมฮะ คนข้างหลังเราพร้อมจะส่งต่อหลังจากเราไหมครับ ไม่แน่นอนคำว่าเป็นอะไรไปไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะจากไปนะครับ แต่เราอาจจะมีความอ่าเขาเรียกว่าช็อตไปในเรื่องของเรื่องของรายได้ แปลว่าสิ่งที่เราผ่อนไว้สิ่งที่เรายืมเข้ามานั่นแหละครับ ก็จะถูกยึดกลับไปนะครับ ดังนั้นผมเชื่อมั่นครับว่าพอเราถึงตรงจุดนี้ปุ๊บบ้านในฝันหลายๆคนเลยเริ่มตระหนักแล้วครับว่าเอ๊ะถ้าบ้านหรูๆอย่างเงี้ยหลังคาแหลมๆไฮเทคไฮไอ้ดูแล้ว modern modern เงี้ยมันค่อนข้างยากไปหน่อยนึงงั้นลดความฝันลงหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างนี้ก็พออยู่ได้แล้วเนาะนะบ้านพ่อบ้านแม่ก็อยู่ได้แล้วนะครับ หามุมดีๆถ่ายหลังคามันก็แหลมเหมือนกันนะพอใช้ได้นะครับรถในฝันนะครับที่อยากได้รถครอบครัวนะครับอ้าวยืนยันคอนเซปต์เดิมครับยังไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมฮะนะครับไปกันด้วยความรักอย่างนี้ทีไหมครับ พอไหวไหมฮะนะครับรักกันฮะไปด้วยกันอย่างนี้เลยนะครับหรือบางคนยืนยันครับคอนเซปต์ว่าออดี้หน้าห่วงหลังห่วงอ่ะได้ยืนยันครับรถแก่สักประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วก็ยังพอไหวเอาเปลี่ยนแม็กก็เท่แล้วนะจริงไหมฮะพอได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอยากได้ไหมครับกับวิถีชีวิตที่ต้องลดสเปคของเราลงมา อยากได้ไหมฮะไม่เลยนะครับ ลองถามคำถามที่สำคัญนะครับ ที่วันนี้ผมอยากจะฝากลองทุกท่านลองคิดดูไหนๆถ้ามาพบกันแล้วนะครับเขาบอกว่าคุณภาพชีวิตขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามของเราครับ ลองถามคำถามที่มันสามารถสร้างความเข้าใจกับชีวิตของเราได้นะครับ ข้อแรกครับ คุณรักงานที่คุณทำอยู่ไหมครับ ที่ต้องตอกบัตรเช้าตอกบัตรเย็นวันหนึ่งประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเนี่ยฮะเป็นงานที่คุณทำแล้วรู้สึกสนุกกับมันไหมฮะรักมากไหมครับ เงียบฉี่เลย แสดงว่ารักมากเลยนะเนี่ยรักจนสนิ่งสนิทเลยนะฮะอ่ะถัดไปครับ แล้วคุณพอใจกับรายได้ที่ได้รับอยู่ไหมครับ คุณมีเวลาให้กับคนที่รักไหมครับ หนูน้อยตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเงี้ยฮะนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังรอคอยเราอยู่นะครับ หรือคนที่บ้านที่กำลังรอเราอยู่คนรักของเรานะครับ และที่สำคัญครับ นี่คือคำถามที่ผมเปิดใจมากๆเลยก็คือแล้วอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ชีวิตของฉันจะเป็นยังไงเนี่ย ฉันใช้ชีวิตอยู่แค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ แต่ลองคิดยาวๆครับ อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงครับ เพราะเมื่อสักครู่ตอนต้นผมลองตั้งโจทย์ไว้นะครับ ถ้าเรามีอยากมีบ้านมีมีบ้านในฝัน มีรถในฝันนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย เป็นร้อยปีเลยนะ น่ากลัวนะครับสำหรับความคิดแบบนี้นะฮะ อย่าเพิ่งเชื่อครับว่าสิ่งที่ผมพูดจริงไม่จริงนะครับ ลองดูสถิติครับ สถิติไม่เคยโกหกใครครับ สถิติจากอเมริกานะครับ สัมภาษณ์คนที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีจำนวนร้อยคนครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จากไปแล้วนะครับ ผ่านอีกอีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อายุ หกสิบห้า ปีแล้ว แต่ยังต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ครับ พึ่งพาสวัสดิการของรัฐอยู่ครับ มีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับที่ยังต้องทำงานอยู่ทั้งที่เกษียณแล้ว หกสิบห้า นี่ถือว่าเกษียณยังครับ เกษียณแล้วนะครับ แต่คิดดูครับยังต้องทำงานอยู่เลย มีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับที่พอมีฐานะนะครับ สามารถอยู่ได้และมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวครับ ที่อยากเป็นเศรษฐไอ้ที่เป็นเศรษฐี ไม่ทราบว่าในที่นี้ พอดูเศรษฐีดีแล้ว อยากเป็นคนกลุ่มไหนดีครับ อยากเป็นกลุ่มไหนดีครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้สุดยอดเลยนะฮะอ่ะถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตนะครับ สรุปความคิดของเราให้ชัดเจนขึ้น ผมเชื่อมั่นครับ ทุกคนมีความฝันอยู่ และทุกคนก็มีวิถีชีวิตของโลกความเป็นจริงอยู่จริงไหมครับนะฮะเรามาดูกันครับ เขาบอกว่าสิ่งที่จะสามารถสร้างให้ความความฝันของเราเป็นจริงได้ก็คือเรื่องของรายได้ของเรานะครับ และนี่คือขนาดของความฝันครับ เทียบแล้วขนาดของรายได้กับความฝันเป็นไงบ้างครับ คนละไซส์เลยนะ จริงไหมครับนะฮะมันก็เลยเกิดสองทางเลือกครับ ทางเลือกแรกครับ ขยายขนาดของรายได้ของเราให้เท่ากับความฝันของเราครับ กับทางเลือกที่สองครับ ก็ลดความฝันของเราให้มันเท่ากับรายได้ของเราง่ายดี คือไม่ต้องไปฝันอะไรมากหรอก ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ ดีไหมครับ ใครอยากได้รายได้แบบใครอยากได้แบบที่หนึ่งครับ คือขยายขนาดของรายได้ให้ใหญ่เท่ากับความฝัน ขอมือหน่อยครับ โอ้โห หลายท่านเลย ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับนะฮะวันนี้ท่านมาถูกที่แล้ว และมาถูกจุดเลยนะครับ เพราะนี่คือเส้นทางโอ้รู้สึกว่าที่นี่ใจร้อนกว่าผมเยอะเลยนะฮะเนี่ย นี่คือเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ เขาเรียกว่าธุรกิจแห่งอนาคตครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นธุรกิจรูปแบบทั่วๆไปครับนะฮะก็คือสินค้าทั่วๆไปนะครับ จะมาจากบริษัทผู้ผลิตนะครับ ซึ่งมีกำไรบวกต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วหลังจากนั้นจะผ่านมายังเขาเรียกว่ากลไกทางการตลาดครับนะฮะก็คือการโฆษณานะครับค้าส่งค้าปลีกนะครับ โฆษณาเนี่ยครับบวกไปแล้วครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะค้าส่งบวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับค้าปลีกบวกบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปเสร็จแล้วเท่าไหร่ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเราผู้บริโภคจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่การตลาดแห่งอนาคตเนี่ยครับธุรกิจแห่งอนาคตคือการตัดค้าส่งค้าปลีกการโฆษณาออกครับ แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมาจ่ายให้กับเราครับในฐานะผู้บริโภค ต่อไปเราเป็นผู้บริโภคแล้วสามารถรับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าการตลาดคืนดีไหมครับ คือพูดง่ายๆฮะปกติแล้วเราซื้อสินค้าเราจ่ายเงินเราได้อะไรครับ ได้ของไงถูกไหมฮะได้สินค้าที่เราซื้อเราได้เงินคืนไหมครับ ได้ฮะได้ตังค์ทอน แต่ถ้าต่อไปนะครับเราซื้อสินค้าเราแล้วเราได้ค่าการตลาดกลับคืนมานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านั้นไม่พอครับเราไปแนะนำบอกต่อใครนะครับเกิดเครือข่ายของผู้บริโภคมากขึ้นผู้บริโภคที่เราบอกต่อนะครับเขาซื้อสินค้าอะไรก็ตามเรารับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นด้วยนั่นคือปริมาณของรายได้ที่จะเข้ามาหาเราอย่างมากขึ้นมากขึ้นครับนี่คือระบบการตลาดแบบใหม่ครับนะฮะถามบอกว่าจริงไหมครับที่การตลาดแบบนี้กำลังจะโด่งดังขึ้นไม่ต้องเชื่อผมครับแต่ท่านสามารถเชื่อผู้รู้กูรูระดับโลกท่านท่านเหล่านี้ได้นะครับท่านแรกครับดรฟิลิปคอตเลอร์ปรมาจารย์ด้านการตลาดของโลกครับ ท่านพูดไว้เลยครับว่าบุคคลใดมีเครือข่ายในมือมากที่สุดบุคคลนั้นจะร่ำรวยที่สุดครับถัดไปครับอัลวินทอปเลอร์คนเขียนหนังสือ Third Wave คือลูกที่สามครับพูดไว้เลยครับว่าในอนาคตการธุรกิจส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนผ่านการตลาดแบบเครือข่ายครับเพราะอะไรครับเพราะคนผู้บริโภคจะเริ่มเรียนรู้มากขึ้นจะเริ่มฉลาดขึ้นครับว่าทำไมต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับค้าส่งค้าปลีกค่าโฆษณาด้วยล่ะในเมื่อหน้าตาฉันก็สวยประมาณอ้ำหล่อประมาณ เคนธีรเดช ดังนั้นฉันแค่กินแล้วฉันก็เอาหน้าตาฉันไปโชว์ฉันแค่กินแล้วก็เอาสุขภาพไปโชว์แล้วก็ได้ค่าการตลาดกลับมาดีไหมครับ อ่านะฮะแสดงว่าที่นี่มีเคนมีอ้ำอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะอ่ะถัดไปครับ คนไทยอาจจะไม่รู้จักท่านนี้เท่าไหร่นักนะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์ นะฮะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถ้าเป็นคนอเมริกาจะรู้จักอย่างดีเลยครับเพราะเขาเป็นระดับมหาเศรษฐีเลยนะฮะเรียกว่ามหาเศรษฐีเลยเพราะว่ามีสินทรัพย์นะครับอยู่ประมาณหลักหมื่นล้านเหรียญนะฮะ นะครับรวยไหมฮะ หมื่นล้านเอาเอาเท่าไหร่ครับสามสิบไปคูณเข้าไป นะครับหมื่นล้านเหรียญนะฮะบอกเลยครับว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นแหล่งรายได้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับนะฮะและ คนนี้ครับโรเบิร์ตคิโยซากิคนหนังสือแต่งหนังสือขายดีทั่วโลกเลยครับนะฮะพ่อรวยสอนลูกซีรีส์หนังสือเล่มสีม่วงๆนี่แหละครับบอกไว้เลยครับว่าคนรวยมองหางานทำในขณะที่คนทั่วไปหรือว่าคนจนมองหาไอ้โทษทีครับคนจนจะมองหางานทำแต่คนรวยมองหา วิธีการสร้างเครือข่ายครับ นะฮะเพราะว่าเครือข่ายนี่แหละครับคือคำตอบที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ผมขออนุญาตขยายนะครับในเรื่องเงินสี่ด้านของโรเบิร์ตคิโยซากินิดหนึ่งนะครับโรเบิร์ตบอกไว้เลยครับว่าโลกใบนี้ครับมีแหล่งรายได้ให้กับคนของเราเนี่ยให้กับคนแต่ละคนเนี่ยครับสี่แบบด้วยกันแบบแรกก็คือการเป็น employee หรือที่เรียกว่าลูกจ้างครับนะฮะลูกจ้างก็คือพูดง่ายๆครับคนที่กินเงินเดือนนั่นแหละนะครับคนที่รับค่าจ้างนั่นแหละครับ ลูกจ้างก็คือคนที่ นิยามง่ายๆครับคือทำงานให้คนอื่น แล้วได้เงินโอไหมฮะเข้าใจง่ายๆเลยนะครับถัดไปครับก็คือการเป็น เบื่อจากการเป็นลูกจ้างแล้วครับมีความสามารถมากขึ้นก็เลยมาจ้างตัวเองทำงานครับนะฮะก็คือเป็น self employed ครับเช่นเปิดร้านอาหารเปิดร้านขายเสื้อผ้าเปิดร้านกาแฟนะครับเหล่านี้เป็นต้นก็คือเราจ้างตัวเองทำงานนะครับเขาบอกว่าทั้งสองด้านนี้ คุณต้องทำงานครับ ถึงจะมีรายได้ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดทำก็หยุดได้ไปด้วยนะครับ เขาเรียกว่า active income ครับ ดังนั้น สอง ด้านนี้โรเบิร์ตโรเบิร์ตบอกไว้เลยครับว่า สอง ด้านนี้คือด้านที่บอกได้เลยครับว่าคือคนจน เพราะหยุดไม่ได้ไงครับนะฮะถัดไปครับอีกด้านหนึ่งครับก็คือ business owner ครับ การเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมนะครับ เจ้าของอ่าเขาเรียกว่าโรงงานนะครับ เจ้าของบริษัทต่างๆนะครับ ที่ใหญ่ๆเนี่ยฮะเขาจะใช้ระบบทำงานครับ ตัวเจ้าของเองไม่จำเป็นต้องมาทำงานครับ แต่สามารถที่จะรับรายได้ได้ ไม่ว่าทำหรือไม่ทำก็ตามนะครับ และอีกด้านหนึ่งครับก็คือการเป็น investor หรือนักลงทุนครับ ก็คือเคยได้ยินไหมครับที่ว่าเอาเงินไปต่อเงินนะฮะนะครับ ก็คือใช้เงินจำนวนมากๆนะครับ ไปลงทุนนะฮะแล้วได้กำไรกลับมาหรือได้ดอกเบี้ยกลับมานะครับ หรือเอาเงินไปสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเก็บค่าเช่าขึ้นมา อย่างนี้ก็จัดว่าเป็น investor เหมือนกันนะครับ ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าเป็นแบบนี้พวกเราอยากอยู่ด้านไหนกันดีครับอ่านะฮะเพราะว่าด้านขวามือนะครับเขาบอกเลยครับว่าใช้ระบบทำงานแทนครับ ได้เงินตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องลุยเอง ไม่ต้องทำงานเองตลอดนะครับ ดังนั้นแต่การที่จะเป็น business owner ได้นะครับ หรือจะเป็น investor นักลงทุนเนี่ยครับจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากครับนะฮะ investor นี่ชัดเจนเลยครับต้องใช้เงินมาก แต่ถ้าจะเป็น business owner ต้องมีระบบ มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวครับนะฮะที่สามารถจะบริหารจัดการได้ จนธุรกิจมันสามารถเดินก้าวหน้าไปได้ ถามว่าเรามีความสามารถระดับนั้นไหมครับ บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆแล้วกันครับ หลายๆครั้งหลายๆหนเรานึกเรายังยังยังนึกภาพของธุรกิจส่วนตัวกับเจ้าของกิจการไม่ออกนะครับ ทุกท่านรู้จักร้านขายกาแฟไหมครับ รู้จักนะฮะ ร้านขายกาแฟเป็นร้านในฝันของสาวๆหลายๆคนเลยนะครับ และหนุ่มๆหลายคนเลยก็คือชงกาแฟถูกไหมครับ ถ้าร้านไหนก็ตามนะครับ ที่เราต้องเป็นคนนั่งชงเอง ขายขายดีมากเลย แต่เราต้องเป็นคนชงเอง เราเรียกว่าเป็น self-employed ครับ ทุกท่านรู้จักกาแฟเบอร์ดี้ไหมฮะ รู้จักกาแฟเบอร์ดี้นะครับ กาแฟเบอร์ดี้มีอยู่ตามตู้ของตู้ตู้แช่ของเซเว่นถูกไหมครับ ทุกครั้งที่เราเปิดกาแฟเบอร์ดี้ที่เราซื้อกาแฟเบอร์ดี้กินแล้วเปิดเนี่ยครับ เปิดกระป๋องปุ้งหนึ่งปุ๊บ เจ้าของกาแฟเบอร์ดี้ได้อย่างน้อย สองถึงสี่ บาทแล้วครับ เคยเห็นเจ้าของกาแฟเบอร์ดี้มาขายกาแฟให้เราไหมฮะ ระหว่างเป็นเจ้าของร้านกาแฟกับเป็นเจ้าของกาแฟเบอร์ดี้อย่างไหนดีกว่ากันครับ ถูกต้องครับ เจ้าของกาแฟเบอร์ดี้ครับ ไม่ต้องอยู่แต่ว่าเงินเข้าตลอดจริงไหมฮะ แต่เราพร้อมจะลงทุนประมาณสัก สองพัน ล้านไหมครับ พร้อมกับโรงงานพร้อมกับระบบอย่างดีเลย เพื่อกระจายสินค้าไปทั่วประเทศเลยนะครับ พร้อมไหมฮะ ไม่พร้อมครับ นั่นคือปัญหาและอุปสรรคครับ ในการที่เราจะสามารถมี passive income หรือใช้ระบบทำงานแทนได้ แต่มีธุรกิจตัวหนึ่งครับ ที่สามารถให้เราเข้าถึงในการเป็น business owner ได้ก็คือที่ผมไฮไลท์นั่นแหละครับ ธุรกิจเครือข่ายครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ทำให้เรานะครับ สามารถก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจได้เป็น business owner ได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนมากนะครับ แต่สามารถรับรายได้โดยใช้ระบบทำงานเหมือนกับเจ้าของธุรกิจนะครับนะฮะเป็นยังไงมาดูกัน ผมเชื่อมั่นครับ ถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายมีหลากหลายบริษัทมาก วันนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำบริษัทหนึ่งที่ผมภูมิใจนะครับเขาเรียกว่า Proud to Present นะครับก็คือบริษัท Aragon World ห้า สี่ ของเรา